เฮ้ยชมธรรมชาติหน่อย เฮ้ย นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ชิวๆได้ยินเสียงคลื่นน้ำ ซา ได้เห็นหอยได้เห็นลูกน้ำลูกปลา <sighs> แม่ขอแม่ขอ อะไรเหรอจ๊ะลูกหิวเหรอไปห้องครัวได้เลยนะแม่ย่างบาร์บีคิวให้แล้วจ้าถ้าหนูอยากปรุงซอสนะเดี๋ยวแม่ ไปราดซอสให้ไหมโอเค ไม่ใช่เรื่องนั้นค่ะ เรื่องอะไรเหรอจ๊ะลูก คือแม่คะตังในกระเป๋าหนูหมดแล้วค่ะ หมดแล้วเหรอเอ๊ะ สัปดาห์ที่แล้วแม่ให้ตังหนูไป100ทำไมหมดแล้วล่ะ หนู ไปซื้ออีกแล้วใช่ไหม ซื้ออะไรหมดแล้วเนี่ยแม่บอกแล้วไง ให้หนูมาเก็บตังค์บ้าง ตังค์หมด100เลยเหรอถ้าแม่ทยอยให้ตังค์100 บาททุกสัปดาห์แม่ก็ นะลูก หนูหิวข้าวค่ะหิวก็ไปกินบาร์บีคิวสิที่แม่ย่างไว้เนี่ยทำไมไม่กิน แต่แม่คะโอ้ยกระเป๋าตังค์อะหมดแล้วเหรอแม่คะหนูขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ100ค่ะ ไม่ให้90อะคะ ไม่ให้80อะคะไม่ให้70อะคะไม่ให้60อะคะ ไม่ให้50อะคะ20ละคะ เฮ้ย50ก็ได้50ก็ได้แต่ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวหนูนะเอาตังค์50ไปซื้อของอีกไม่เอาดีกว่า ไปไกลๆเลยไปหาของกินเองเลยอยู่ห้องครัวนู่น แต่แม่คะคือน้องอยากได้ตุ๊กตาค่ะหนู โอ๊ยตุ๊กตาอะไรอีกเนี่ย ก็ให้พี่ชายเขาประดิษฐ์เอาสิพี่ชายเขาชอบประดิษฐ์ไม่ใช่เหรอมากนัก ไปเลย โอ้น้อง เฮ้ยคนกำลังมีอารมณ์ชมทะเลอยู่เนี่ย แหม มาเสียอารมณ์อยู่ได้ เด็กนี่นี่ หนึ่งจีรีบจ้า แม่เราร้องอะไรยังไม่รู้เรื่องเลย นั่นน่ะสิน้อง นั่งตรงนี้กันก่อนดีกว่า น้องเราไม่มีตังค์ซื้อขนมแล้วนะ แค่50 บาทเองทำไมแม่ไม่ซื้อให้ แค่50 บาททำไมแม่ไม่ให้ตังค์เลยเนี่ย สงสัยพี่นิชาน่ะ ซื้อของเยอะละมั้ง อ้าวแล้วใครอ่ะขอให้พี่นิชาซื้อนู่นอยู่นั่นแหละพี่จะไม่มีตังค์ซื้ออย่างอื่นแล้วเนี่ย อ๋อพี่นิชาหนูมีไอเดียแล้วไอเดียอะไรอีกเนี่ย แอบขโมยตังค์แม่ไหมคะ ไอเดียที่ดีนะ เอา50 บาทไปเลย พี่นิชา เอาทั้งหมดเลย อย่างนี้มันจะไม่เนียนนะ ก็ได้ค่ะไป น้อง ว่าแต่ห้องนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดใช่ไหม ไม่มีมั้งโอเค นี่50อู้เยอะจัง น้องน้องได้ตังค์แล้ว yes เฮ้ยดู TikTok หน่อย ติ๊กตักตักตักติ๊ก ติ๊กตักตักตักติ๊ก อะไรเหรอคะแม่ นิชาเมื่อกี้ทำอะไรเนี่ย ค่ะหนูไม่ได้ทำอะไรค่ะ ทีก้ากันด้วย เปล่าค่ะหนูไม่มีอะไรหรอกนะคะ อะไรอยู่ด้านหลังนิชาทีก้าเธอไป อะไรอยู่ด้านหลังนิชา เอามาให้แม่ดูเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอะไรข้างหลังค่ะ อะไรเขียวๆน้ำตาลน้ำตาลน่ะ ไม่มีค่ะ แม่เห็นนะ อย่ามาโกหกแม่ เปล่าค่ะนั่น นี่แม่รู้นะหนูแอบเอาตังค์แม่ไปใช่ไหม ใช่ค่ะ โอ้ย แล้วทำไมไม่ขอแม่ก่อน ขโมยตังค์อย่างนี้ไม่ดีนะลูก ของคนอื่นก็ด้วยเหมือนกัน หนูขอโทษค่ะ แล้วมันเป็นแผนของใครเนี่ย ใครเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมา หนูค่ะ โอ้ยถ้าหนูทำอย่างนี้กับคนอื่นที่ไม่รู้จักนะ โดนตำรวจจับไปนะลูก หนูจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ เอาตังมาคืนเลย โอ้ นี่ ทีหลังไม่ขโมยอย่างนี้แล้วนะ ค่ะเอากระเป๋าตังค์ไป ค่ะ โอ้ยพี่นิชา ทำยังไงดีไม่มีตังค์คันซื้อขนมแล้วอะ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง คุณผู้ชมคะมันก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ โอ้ยดู TikTok ดีกว่า เพื่อนๆก็อย่าขโมยตังค์พ่อแม่นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ <gasps> อด ซื้อ ขนม